แต่พี่หนอมแนะนำหนูต้องใส่ผักชีสักต้นหนึ่ง หั่นละเอียดละเอียด
อะไรเอ่ยอันนี้
อุ่นร้อนๆเสร็จแล้วก็ผักชี
อาหารอินเดีย
คนๆนะคะ มันค่อยจะเข้ากันกับ
อันนี้อาหารอินเดียนะคะคุณพี่เมนูอะไรนะคะ
อาหารอินเดียไม่รู้เหมือนกัน chicken curry
อ๋อชื่ออ๋อไม่รู้เมนู อ๋ออันนี้ก็
อินเดีย chicken curry อินเดีย
อันนี้ปะทะอาหารบ้านเราเนาะอาหาร ไทยเนาะ <laughs> โอเค
ไทยแท้เลยค่ะ
ไทยแท้อันนี้โอ้โหอันนี้
อันนี้เหนือแท้เลยค่ะ
ซุป อันนี้เหนือแท้นะคะซุปบักมี่นะจ๊ะ
วิ่งแล้วอเดต
โอเคจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล say hi <laughs> โอเค สวัสดีครับ ชื่ออะไร อยู่ที่ไหน โวซีเนีย
ซอยเขาน้อย พัทยา สกะ พัทยาสกะเขาน้อย
ชลบุรี วันนี้มาดูหลานชายนะคะมา ซ้อมฟุตบอลนะจ๊ะทุกคน มาปาร์ตี้นิดหน่อยนะจ๊ะที่นี่ โอเค Guten Appetit <laughs> ทานให้อร่อยค่ะ
ดินแต่พี่หนอมมาเอามาปรุงมาปั่นปั่นแล้วก็ผัดเองหมดเลย
ข้าวมิ้นก็ปั่นเองนะ
ใช่
Die hat selber gemacht.
ใช่ only my
มาชิมอาหาร
I make myself this you like or not อ๋อ
ฝีมือ
อร่อย อร่อยชัดเจนเลยอร่อย เป็นเหมือนต้มต้มกับผัดที่แล้วลูก เมื่อวานไปแข่งแบบเขาว่า พักเถอะ
ชิมน้ำจิ้มเขาหรือยังจ๊ะ
ถ้าพักได้แล้วเดี๋ยวอังคารไม่ได้เล่นอีก
ชิมดูแซ่บบ่
เออเลิก
อืม
เดี๋ยวพอถึงวันอังคาร
โหกินหลายคนแล้วแบบว่าแซ่บเนาะค่ะเนาะแล้วก็เจริญอาหารเนาะ <laughs> อาหารฝีมือของพี่หนอมนะจ้าทุกคนมาชิมด้วยกันจ้า เย้ <laughs> จะพูดอาหารอร่อยมาก
เอาอันนี้ใส่ใส่นั่นไว้ก่อนเนาะ
นี่ อาหารที่นี่
มานี่เร็ว ปล่อยผู้ชายอยู่นั่นผู้หญิงมานี่
เคี่ยว ซุปขนุนจ้า อืม หอมเครื่องเทศเนาะ ใส่เครื่องแบบเนาะ จ้า
เป็นนะ
อร่อยอืม
ว่ามันขม ขมอะไร หนุนบอก หนูว่าหนูหมูมันแห้งไป หนุนสั่ง
ไม่ขมอะไรรู้ไหมคะ
พี่พลอยไม่เคยกินข้าวเลยพี่พลอยกินอ่ะ
ใบมะกรูดหรือเปล่าเนาะ ใบมะกรูด แต่อร่อยเดี๋ยวจะขอชิมนี่สักนิดนะจ๊ะ
นะ
รสชาติโอเค
ทุกอย่างเลย
ชิมครบหมดละ
เป็นเนื้อไก่ใช่ไหมคะพี่ โอเค นี่จ้า ซิมเบิงซิมเบิง
แม่วันนั้น ใหญ่อะไปไหนอะ คุณซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ไง
บอกโจเซฟเอาน้ำได้นะลูก
แต่เนี้ยไว้อยู่ตะกร้าเนี้ยไข่มุกไปไหน
ไม่ใช้แทน
อือหือ คนขี้ดื้อไหม คนดื้อ
มันบอกคนนี้กินแก้วเป๊กเมาแน่
อืม ผัดไทยยั่วๆจ้า
เฮ้ยทำพี่แอนหน่อยเตะอะเต้ เฮ้ยอย่าทำประตูก็พอ
พอตัว28ดิ แม่งตัว
พี่เต้มันล็อกแต่ละคน
มะนาวลงไป แม่
ฉันทำนี้ชิมไหม เออกินเผ็ด
ไม่เขาให้เราทำของเราทุกอย่างเขาบอกเธออยากกินเธอทำของเธอ
แข่งเสาร์อาทิตย์น่ะตื่นเช้าตลอด
ป้าป้าฮัลโหล สุด
Was für Geld, ja? Kannst du dir nicht vorstellen, ja?
ฮะ
Unglaublich, oder? Was wir eben gesehen haben, war unglaublich, ja. Keine Ahnung, ja. Das ist Skandinavier werden das sein, ne? Die jetzt ein Spiel spielen können, ja.
โอ้
Alter Schwede, was ist da was los, Alter, oder? Unglaublich, oder?
ย
Renner, ja.
เอาถ่ายไว้เอาถ่ายให้ไปดูอ่ะอยากดู
Fängt man sofort.
นี่จะเก่ง